สวัสดีครับ ชาวพี่น้องตำบลหลุ่งตะเคียนนะครับ วันนี้วันที่ 15 มีนาคม 2566 นะครับ ผมสจ.สมศักดิ์ ไตรศักดิ์นะครับ ได้ออกมา ดูถนนที่ ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็ท่านสอบตครับ แล้วก็ท่านอดีตกำนันนิดนะครับที่ได้ แจ้งผมไปว่าถนนเส้นนี้เป็นหลุมเป็นบ่อเยอะนะครับ แล้วก็ ครับต้องการ รถของอบจของเรานะครับ มาเพื่อทำการซ่อมบำรุงให้นะครับ ตอนนี้ ก็ขอขอบคุณท่านผอ.พีรพลนะครับ แล้วก็ท่านปลัดนะฮะแล้วก็คณะผู้บริหารนะฮะโดยเฉพาะท่านนายกหน่อยยลดานะครับ ที่เอื้อเฟื้อ ชุด ซ่อมบำรุงมาซ่อมบำรุง บดอัดเกรดถนนเส้นนี้ให้แก่ชาวหลุ่งตะเคียนนะครับ เส้นบ้านภูศิลาขันนะครับ บ้านโคกซาดนะครับจำนวน กิโล3ประมาณ3กิโลกว่าๆนะครับ ก็ยังไงในนาม ชาวห้วยแถลง แล้วก็ในนามชาวตำบล หลุ่งตะเคียนนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านนายกหน่อยยลดานะครับ แล้วก็คณะผู้บริหารทุกท่านนะครับ รวมทั้งท่านอดีตกำนันนิดแล้วก็ท่านสบตท่านผู้ใหญ่นะครับ ที่ท่านเป็นหูเป็นตาให้นะครับตรงไหนไม่ดีท่านก็บอกเรานะครับ เราก็จะมาดูแลนะครับ มาซ่อมบำรุงให้นะครับอบจโคราชชมใหม่ของเรา